ครับก็มาถึงการรีวิวของเคส The Box สามร้อยหกสิบ องศานะครับว่า เคสตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้าง ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า สามร้อยหกสิบ เนี่ย แปลว่า มันสามารถวางได้หลายมุมมาก มันก็ไม่ถึงกับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แต่ว่า ด้วยความที่หลายมุมเนาะผมก็เรียกให้มันเท่ๆแล้วกันว่า สามร้อยหกสิบ อย่างเนี่ยตัวเนี้ย ปึ๊บเป็นมุมมาตรฐานที่ว่าปกติทุกเคสก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือจะออกฝั่งนี้ ด้านหลังก็จะออกไปฝั่งนี้ คอนเซปต์ของผมก็คือลดความจำเจไง บางคนแบบว่า เฮ้ย ปึ้ง ตั้งมุมนี้ อีกสิบปีมันก็เป็นมุมนี้ อีกยี่สิบปีก็เป็นมุมนี้ มันเกิดความเบื่อว่า เฮ้ย เคสตัวหนึ่งเนี่ย มันทำอย่างอื่นไม่ได้ละ ได้แค่มุมเดียว ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าเราทำได้หลายมุมเนี่ย มันก็ลดความจำเจไปได้ โดยการจ่ายเงินครั้งเดียวเนี่ย จบเลย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่ะ เรามาดูว่า มันเปลี่ยนเป็นยังไงมั่ง อ่ะ ปึ๊บ บางคนอาจจะเบื่อ ปึ้ง ตั้งขึ้นครับ ตัวนี้ อ่ะ เห็นไหม ตรงนี้ผมเจาะรูไว้ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอธิบายอีกทีว่าเจาะไว้ทำไมเยอะแยะ นะ เราก็จะเป็นเคสตั้ง ด้านหลังมันก็จะลงอย่างนี้ แต่ว่าเวลาเสียบปลั๊กอะไรอ่ะ มันจะเสียบไม่ได้ใช่ไหม อ่ะ งั้นผมรบกวนมองลงไปที่ตัวเคส อ่า โมเดลนะฮะ เห็นว่ามันจะมี stand ตั้งอยู่ ตรงกลางมันจะกวงนะฮะ เราก็เอาตัวนี้ไปตั้ง ปึ้ง แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าด้านใต้เนี่ย มันก็จะทำเป็นเคสแนวตั้งได้ โอเค เคสแนวตั้งแล้ว เบื่อ หมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็เบื่อ ทีนี้ กลับหัวบ้าง อ่ะ เห็นฝรั่งก็ชอบทำกันเคสกลับหัว อ่ะ คนไทยก็ทำได้ครับ แต่ถ้าจะเอาเป็นสายออกบน สายออกบนก็ทำได้ เนี่ย เปลี่ยนอย่างเงี้ย แค่นี้แหละ คือ หมุนได้เรื่อยๆ แล้วก็ข้อดีของเนี่ยน็อต หกเหลี่ยมหัวจมก็คือตัวน็อตอะมันหนา ถ้าสมมุติว่าวางพื้นเรียบเนี่ย เห็นไหมฮะ ตัวน็อตมันก็จะค้ำพื้นไว้ กันไม่ให้ตัวเคสอ่ะมันไปขูดกับพื้น เดี๋ยวสีมันจะหลุดง่ายก็เลยอ่ะตัดใจว่าเอาเนี่ยตัวเนี้ยแหละ กันมันรูดมันอะไรเงี้ย ก็แล้วก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งด้วย เห็นไหมฮะ อ่ะมุมสุดท้ายแล้วกัน นี่อ่ะตัวนี้ จบไปแล้วกับมุมสามร้อยหกสิบนะ แล้วก็ อ่ามาดูในส่วนของ อันต่อไปแล้วกัน น้ำหนัก น้ำหนักก็ ไม่หนักมากเท่าไหร่ ประมาณ ห้ากิโลประมาณนี้แหละมาดูในส่วนของหน้ากากแล้วกัน หลายคนเห็นละเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย โอเค โอเคครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนมุมเนาะ มาดูในส่วนของหน้ากาก ตัวหน้ากากเนี่ยพูดคอนเซปต์ก่อนแล้วกัน คอนเซปต์ก็คือ เริ่มจากตอนที่คิดเนี่ย คือตัวผมเองอะผมเป็นคนชอบแบบใสๆเนาะ แล้วก็แบบมองเห็นข้างในอะแต่ว่ามองคิดไปคิดมาฮึบอ่าบางคนอาจจะชอบพัดลมก็ได้ หรือบางคนอาจจะชอบแบบทึบๆแล้วมีลวดมีลายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เอ๊ะคิดไปคิดมายังไงดี อ่ะเลยตัดสินใจเจาะเป็นช่องว่างๆเนี้ยแหละ อ่าให้เอาแบบ แล้วก็มาเปลี่ยนเอา ถ้าถ้าพูดถึงก็ถ้าเปรียบเทียบก็น่าจะเป็นประมาณแม็กรถยนต์อะว่าเออเปลี่ยนแม็กไปเรื่อยๆ วันนี้อยากจะลุยทางเรียบอะไรเงี้ย วันนี้อยากจะลุยขรุขระหรือว่าวันนี้อยากจะโหดๆหน่อยลุยน้ำฝนอะไรประมาณเนี้ย เราก็ เลือกใช้ตามประเภทแล้วกัน อ่ะยกตัวอย่างเนี่ย บางคนแบบว่า ชอบทึบๆหน่อย แต่ว่าขอระบายอากาศได้ก็เนี่ยไปเห็นไหมเป็นรังผึ้ง ก็ทึบๆ หรือว่าบางคนชอบใสๆแต่ระบายอากาศได้ก็เป็นอย่างนี้ หรือบางคนชอบใสๆแล้วก็ไม่ต้องระบายอากาศ ผมก็ไม่เจาะ ก็ปล่อยใสๆไปแล้วก็แปะสนิท อย่างเงี้ย หรือว่า อ่ะอันนี้ บางคนแบบโหข้างในเครื่องเต็มสูบเลย ร้อนจัด จัดไปเลยพัดลมแปดเซนสามตัว ยึดหนึ่ง สอง สาม แล้วก็แปะเข้าไปอย่างนี้ เป็นไงล่ะ ทีนี้เย็นฉ่ำเนี่ยคือการใช้งานก็เลือกเอาว่าแต่ละคนจะเน้นงานยังไง ครับในส่วนของเรื่องสีเนี่ยที่จริงอ่ะมันจะเป็นขาวล้วนเนาะที่ถ้าผมทำอ่ะก็จะเป็นขาวล้วน แต่ว่าตัวสีดำเนี่ยคือเอามาพ่นละ ก็เน้นเป็นสีขาวอ่ะคือใครได้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็อยากได้สีอะไรเราสามารถเนรมิต มันได้ เพราะว่าชิ้นส่วนแต่ละส่วนเนี่ยมันคือเราถอดได้ไง เราอยากได้ฝาเนี้ยสีน้ำเงิน ฝาล่างเป็นสีเขียว ด้านหลังเป็นสีเหลือง ข้างหน้าเป็นสีชมพูทำเป็นสายรุ้งเนี่ยก็ได้ อ่ะ เห็นช่องไหมครับ ตรงนี้สามช่องเนี้ย คือตัวเนี้ยด้านหน้าเนี่ยใส่พัดลมสิบสองเซนได้สองตัวแน่นๆนะ ใส่หม้อน้ำไม่ได้ เพราะว่าถ้าใส่หม้อน้ำแล้วหัวมันจะชน case ถ้าใส่หม้อน้ำจากข้างในแต่ถ้าใส่ข้างนอกก็ตามสบายเลย ยังไงก็ไม่โดน เหมือนกันครับ อ่า สองด้านเนี้ย ใส่หม้อน้ำ จะมีฝั่งด้านเนี้ยที่ใส่หม้อน้ำ อ่าได้ด้านบนด้านเดียว เพราะว่าถ้าด้านล่างอ่ะ ตัวหม้อน้ำมันจะชนกับบอร์ด นะ แต่ว่าถ้าใส่ฝั่งเนี้ยจะใส่ด้านนี้ก็ได้ ใส่ด้านนี้ก็ได้ แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าคนเล่นน้ำอย่างเงี้ย ก็ตั้งเป็น case กลับหัวก็ได้ ถ้าจะใส่หม้อน้ำด้านบนอ่ะ แต่ว่าอย่างตัวโมเดลผมเงี้ย ผมเล่นหม้อน้ำด้านล่างไง ใช่ไหม ก็หันมาด้านนี้ ฝั่งนี้ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องเนี่ยผมจัดรูพัดลมแปดเซนให้สามตัว คุณจะอัดลมเข้าหรือว่าดันลมออกก็แล้วแต่เนาะ ด้านหลังก็ตัวนี้เป็นช่อง power supply ตัวนี้ก็จะมี หน้ากากปิดให้เหมือนกัน แต่แล้วแต่ว่าใครชอบโชว์พวกพัดลม หรือว่า ชอบโชว์ไฟอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ก็ไม่ต้องใส่อ่ะ ไม่ต้องใส่แต่ถ้าชอบโชว์จริงๆก็ นี่ใส่ลายเข้าไป หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดูดีขึ้นมาบางคนแบบเฮ้ยอันนี้ทึบไปอ่ะใส่แบบใส เนี่ยเนี่ยใส่เงี้ยคือแต่งกันเองแล้วกันมันหลายจินตนาการเนาะของคนเรามันไม่เหมือนกัน อ่ะ ก็ ส่วนตรงนี้ตรงนี้เห็นมือผมไหมตัวเนี้ย ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้สองลูกแล้วก็วาง เอส เอส ดี ไว้ด้านข้างได้โชว์ เอส เอส ดี ช่องนี้ ใครชอบโชว์ก็ใส่ได้หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ช่องนี้ก็ยังโชว์ฮาร์ดดิสก์ของคุณได้อยู่ว่า กี่เทราไบต์ ครับก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยตัวเนี้ยอ่าเป็นช่อง อ่า card reader เอาไว้เสียบออกมาเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ทำไอ ช่องเสียบ ยู เอส บี ไว้เนาะต้อง modify กันเอาเองอีกทีนึงส่วนช่องนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ on อ่า on off กับ restart สองปุ่มแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก โอเคกับลูกเล่นสุดท้ายนะครับอ่ะ ขอบสี ตัวเนี้ยมันเป็นขอบอะคริลิกใสเนาะถ้าสมมุติว่าข้างในอ่ะเราจัดแสงอ่ะ อย่างผมจัดแสงสีเขียวอย่างเงี้ยอืมสองช่องเงี้ย แสงของมันอ่ะจะเข้ามาโดนขอบพวกอะคริลิกอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วมันก็จะแสดงออกตรงนี้มันก็จะกลายเป็นขอบเขียว เขียวไปหมดด้านนี้ก็เขียวด้วยเห็นไหม ถ้าใครชอบสีแดงก็จัดไฟโซนข้างในสีแดงข้างนอกตัวขอบมันก็ออกมาเป็นสีแดง หรือว่าชอบฝั่งนี้สีแดงฝั่งนี้สีน้ำเงินคุณก็จัดไฟโซนนี้สีแดง ช่องนี้สีน้ำเงินเดี๋ยวไฟมันก็จะออกมาโอเคสุดท้ายแล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับคนที่เล่น case ไซส์ เอ ที เอ็กซ์ นะครับไม่ต้องกังวลว่า คุณจะไม่ได้สัมผัสมันเพราะว่าตอนนี้ผมออกแบบไว้ละแต่ว่าด้วยอุปกรณ์อะไรผมยังไม่พร้อมไง เลยคิดว่ารอสักพักหนึ่งออกมาแน่ไซส์ เอ ที เอ็กซ์